ห้าลบห้าได้เท่าไหร่ ถ้านับในใจนะ นับในใจ
หก
ถูกแรงถูก แล้วถ้าแบบเนี้ย หนึ่งบวก หนึ่งลบหนึ่งได้เท่าไหร่
ศูนย์
เฮ้ยเกิน
อาฉันลองถามเจมั่งดิไอ้ถามถามแต่บูนนะขี้โกงโว้ย
โอเค ห้าร้อยลบสามลบห้าเท่ากับเท่าไหร่
อะไรนะ
ห้าร้อยลบสามลบห้า
โหอาฉัน
แล้วก็ลบห้าลบหก
ได้หกสิบ
แล้วก็ลบห้าลบหก
เจ๊ตอบมาแล้ว
ได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว นี่บอกว่ามันสูสีไม่ได้บอกว่าใช่ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
บอกว่า
หน้าคุกไปเลย
สูสีใช่ไหมคะมินี่บอกว่าใช่ค่ะ มามาเมื่อกี้มามาเมื่อกี้ยายก็บอกว่า ครับ
Going.